กฎหมายการท่าเรือก็เพิ่งเข้าเมื่อต้นปีนี้เอง เพราะว่า รัฐบาลก็เพิ่งจะมีการประชุมตอนเดือนมกราสามารถที่จะให้การท่าเรือเนี่ยไปจัดตั้งบริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ทั้งในและนอกราชอาณาจักร ให้เป็นไปตามกฎหมายการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว ที่ถือหุ้นได้ 49% อันนี้มันก็คือการแก้ลำเรื่องของการแปรรูปนั่นเอง เพราะการแปรรูปเนี่ยก็คือให้เอกชนเข้ามาถือหุ้น ได้ไม่เกิน 49% พื้นที่การท่าเรือที่กทมที่ใกล้กับคลองเตยเนี่ย มันมีพื้นที่ถึง 2,353 ไร่ ทีนี้ถ้าเขาจะเอา เพียง 10% เอาเซว่า 230 ไร่ มูลค่าที่ดินเนี่ยมันอยู่ที่ อย่างน้อยๆก็ 150,000 ล้านขึ้นไป เพราะเท่าที่ดิฉันลองไปค้นข้อมูลเนี่ย ตอนนี้มันตารางวาละ 3 ล้านอาจารย์ แต่เราบอกว่าเอาเราไม่ต้องเอา 3 ล้าน เอาล้านห้า ล้านห้านี่ พื้นที่แค่ 230 ไร่นี้มันก็มูลค่าเป็นแสนล้าน แต่ปรากฏว่าคุณจะได้ค่าธรรมเนียม 5,000 ล้าน แล้วก็ได้ค่าเช่า 30 ปีปีละ 1,000 ล้านอย่างที่อาจารย์ เจิมศักดิ์พูดว่าเขาตั้งเกณฑ์สูงสุดนะ ไม่ให้เกินจากตรงนี้ ก็กลายเป็นว่า คุณให้เช่าท่าเรือที่เป็นพื้นที่ prime area เนี่ย ในเวลา 30 ปีแค่ 35,000 ล้าน แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย การท่าเรือเขาทำรายได้เนี่ยปีละ 16,000 ล้านนะ 16,000 ล้านส่งเงินเข้าหลวงเนี่ยปีละ 6,000 ล้าน ปีละ 6,000 ล้าน 10 ปีก็ 60,000 ล้านแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยคุณจะทำ entertainment complex ที่คุณบอกจะทำให้มีลงรายได้อะไรของคุณเนี่ย คุณจะเสียผลประโยชน์อย่างมหาศาล แล้วอันที่จริงต้องบอกว่า ท่าเรือในประเทศไทยมันมีหลายที่ เขาสามารถที่ออกกฎหมายแล้วก็ไปเลือกเอาที่ใดที่หนึ่งเนี่ยทุกที่ที่เขาต้องการเนี่ยมาทำ บ่อนคาสิโนได้ สิ่งที่เรามองอนาคตเนี่ย นี่คิดว่าเรามองเรื่อง พนันออนไลน์ เรามองเรื่องคาสิโนมันเป็นภัย มันไม่ได้สร้าง ผลได้ในทางเศรษฐกิจ ไม่ได้เป็นที่กำเนิด GDP เพิ่มขึ้น มันแค่ย้ายเงินจากกระเป๋าคนนั้นไปสู่กระเป๋าคนนี้ แต่ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยนะคะ สิ่งที่นักการเมืองและพวกธุรกิจต้องการก็คือ การถ่ายโอนทรัพย์สิน กิจการในทั้งหลายเนี่ยที่ทำรายได้ให้กับประเทศไปอยู่ในมือของเอกชน